เออ
ทำไปนี่
ไอ้เด้อนี่สิ
เราทำก็พอแล่นใหญ่เพิ่นว่า
ตัวง่ายโลดนี่นะ คันได้
คันเราบ่ขี้ตัวได้เราเคย
บ่บ่ตัวอีหลีโลดนี่นะ
เราเคยขี้ตัวนะ
บ่ตัวเป็นตายานแต่ไฟนี่แหละตัวงรอบนี่หัวหน้าดอดเลย ไฟบ่ลุกซ้ำแกงเห็ดนี่
โอ้ย เห็ดติเอาโคมมาปิดหัวเด้
เอาหัวมันบดไปได้ไปก้านเนาะ
อืม
เอาหัวมันหมดมาแค่แน่บ่ได้ไปก้านนอนถ่ายอยู่แคมป์โลด
พ่อได้มีข้ออ้างเวลาหมู่ชวน
คมมัดเนาะ กราบตะกายสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambannaเก่าทุกคนเลย สบายดียามแลงทุกคนเลย ตอนนี้ก็ประมาณหม่อง สามโมงป่ายทุกคนเลย เราจะได้พากันออกหาอยู่หากินตอนแรงๆอีกทุกคนเลย ว่าขาดหมายที่แรกว่าไว้ที่เมื่อแล้วคนเลยพอดีหัวหน้าดอดมาเพิ่มเป็นสามคนก็เลยที่อยู่เสียงดวงมาอีก มือหนึ่งทุกคนเลย ส่วนมื้อนี้กับมื้ออื่นถ้ามื้ออื่นยังบ่มีหยังก็จะได้เดินทางกลับบ้านทุกคนเลย ไปหารุ่นนำกันว่าแรงมันนี่จะมาอย่างคนเลย อ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนใจต้องมาทำในเด้อทุกคนเลย ไป ออกเดินทางกันแล้วกัน จะลัดไปใส่น้องไปหลอกก่อน โอ้ยเสียดายนะทุกคน เจอแลนเจอแลนบางอย่างนี่ สับพอแตก โอ้ยจะไปเสียดายทุกคนเลย แตกแต่แก็บ สงสัยจะเล่นจอมขมังเวททุกคนเลย สองบาทเปลี่ยนแก็บไม่กะ สับแตกแต่แก็บอีกแป้งนี่โอ้ย จะว่าเสียดายทุกคนเลย แล่นตัวบางใหญ่ ได้แล้วสามแขนแล่นทุกคนเลย โอ้ภาษาได้กินก้อยแล่นแล้วมันนี่ โอ้เสียดายขนาดนั้น ตอนนี้ใกล้จะค่ำนะ ห้าโมงปลายเกือบหกโมงยังนะมึงส่ง ช้าหลอด ออกหาทางก่อนทุกคนนะ โอ้เสียดายขนาด ไป เลาะไปต่อ อ่าเจ้า สีมอดแคมทุกคนเลย มอดแคมค่ำนะ ประมาณเจ็ดโมงปลายเกือบแปดโมงแล้วคนเลย เจ็ดโมงปลายแล้วทางทีมงานยังไม่ได้มาจากคนหัวหน้าดอนก็ไม่ได้มา บ่เพชรก็ไม่ได้มาทุกคนเลย มื่อในต่างได้ไหมมื่อนี้นะไผก็มาค่ำหมดไผก็ได้ มาเด็กกันเลย หรือว่าเขาพากันไปหนาไปนำหมูเนาะ ตอนนี้แต่แรงที่เสียงหลายบาทได้ทางหัวหน้าดอนนะ น่าจะหมูบาดเจ็บแล้วมันนำกันไปนำบ่จัก คนนี้ ยังไม่ได้มาเลย ก่อนมันนี่ ฮะ อาจจะที่ดังไฟ ข้างมาเขาถ่าเขาคนนี้ ซ้ำซาเขามาหนึ่งเขาถ่า ไปมาหลับหมดละ โอ้ พากันมาบ่เลย ทางนายพรานกะ
โอ้ยเมื่อย
หัวหน้าดอนเป็นได
สมอย
สมอย
พอแต่ห้อย
แล้วบ่แม่นบ่ถ่าเฮาเมื่อก่อนนะ
ค่อยได้ขาหนึ่งได้ป่ะทำ
บ่แล้วสิเมื่อคือกัน
ฮะ
ค่อยได้ขาหนึ่งนะ
อ่าหมานะประเภทได้ขาหนึ่งประเภทนะ เอามาเนี่ยนั่นก็เอา
อันนี้เฮ็ดปวก โอ้คืออยู่ตัวนี้สิ
เอ้ยระดับนี้บ่แม่นดอก
เออไม่ได้จำแจบแล้วติ
เอ้ยของข่อยแลนโอ้ยสับบ่แตกถึงแลนจอมขมังเวท สองบาทสับพะคักยังบ่แตกโอ้ย มื้อสั่งก็ได้ก้อยแลนน่ะเด้
เด
โอ้
มันเฮงเดี้ยวสองตัวหันตัวที่สองก็ได้ตะขานี่
โอ้ อ๋อ นกคอ อืมโอ้ตัวนั้นแล้วสีใหญ่ๆนี่ จมออกมา
โอ้ยยันหมุนอยู่
ฮะ
ยันหมุนอยู่
โอ้ บ่เผ็ดหมานเห็ดตาบพร้อมนะ โอ้ เห็ดตาบแน่แล้วก็ นกคอแน่นะนกคอตัวหนึ่ง อืม เสียดายเฮานะแลนตัวบักไง วู้
บ่อยากยิงมันบ่
บ่สั่งกันอ่านเอาเลยอ่านก้อยอะไรแลนตัวนั้นก็ได้คานมันใกล้ใกล้มาสำนั่นแล้วขาดครึ่งเลยแล้วมื้อนี้วะ ฟ้าสะแป่งรถปู้ มันยังปะโอกาสมีโอกาสนั่นคือเปลี่ยนแก๊ปใส่ เปลี่ยนแก๊ปใส่กับแป๊ก โอ้โห วะฟ้าเอ้ยวะ ไปที่ดอกมากระไรยาเล่นปะบอกค่อยไปแล้วมันที่ว่าแล้วแป๊บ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 ไปแล้ว
อย่าได้พอ
อือ
หมุนแอะเนี้ย เพียงเดียวครับเราสูงว่าจะของเอาไปหากระคำเนี่ยมันไปได้
คือบ่ยิงไกล
ถอยออกไกลเติบได้ ถือคักอีกปะ
ยิงหมูถือคักแล้วนี่แค่นั้นแล้วบ่เนาะ
หมูไปป้าที่ปงมา
หมุนเรือค่าหนึ่งรถแห้งคัก
อืม
ออกขาหนึ่งเนาะ ยิงหมูออกขาหนึ่ง ไม่ได้นำเลยได้ป่ะทำ
ค่อยคิดว่าได้หมูขาหนึ่งเลยทำเกิดใจ ว่าตียิงจนขาขาดในใจบ่
อืมจนกระโตหมุนหมด เหลือแต่ขาหนึ่ง
เงืดแล้วเขาก็ที่แรกเขาเงืดได้เขา ว่าตียิงหมูจนขาขาด
อันนี้ว่าคันว่าได้ค่าหนึ่งจะมีคนแบ่งให้คิดว่า
แรกตัวนึงมีใหญ่เปลืองกลางกายขึ้นหน่อย
บ่ทำ
ใหญ่เลยนี่สิ
บ่ทำก็พอแล่นใหญ่เพิ่นว่า
ตัวใหญ่โลดนี่นะ
คันเราบ่ขี้ตัวได้เราเคย
ทางได้ บ่บ่ตัวอีหลีโลดนี่นะ
เราเคยขี้ตัวนะ
บ่ตัวของแท้โลด สาบบ่แตกก็ซื่อ อันนี้อ่านแล้วอ่านว่าขาดครึ่งแล้วเหมือนนี่บ่
บ่ขาดขะซ้ำ
สับบ่แตกซ้ำอุ้ยแต่เก่าบ่เคยพลาดต่ำต่ำตลอด มื้อนี้เราแปะ เป็นเป็นอันนั้นวะ
อืมแถวบ้านผู้ใดเฮ็ดปวกออกลายเนาะ
อืม
เขาได้ลายได้อยู่บ้านได้
บ้านข่อยบ่หลายเด้
อืม
ทางข่อยแห่งกระติกบ่ได้กินซ้ำ
ออกแล้วตอนจับขึ้นมา
ออกเลยเขาห้าแคมทางนะพิมพ์ใจห้าแคมทางนะได้อันเต็มขู่หน่อยนะ
อืม
จุ่มๆทั้งหมดได้ บ่ได้มีดอกบานเลย
รุ่นใหญ่นี่บอก
เออรุ่นนี้แหละ
จุ่มๆแล้วแห่งคัก แกงแซ่บ
มีแต่ดอกอันน้อยๆเขาเอานะ
หล่น
เป็นเพ
หล่นก็หอกเขา
ประเภทว่า
ตัวมันเหลือ
บอลใหม่บอลฮักแซ่บ
อุ่นตืมอีก เออ
ทำไปเนี่ย
อืม ปรุงก่อนคนนะ ไอ้ เป็นแต่ยานแต่ไฟนี่แหละตัวงรอบนี่หัวหน้าดอนเอ้ย ไฟบลุกซ้ำแกงเห็ดนี่
โอ้แห้งแสบได้
หึ
แห้งแสบ
ไฟบลุกนี่นะ
อืม
แม่นบ่มันสิเมานี่นะ
บ่เมาบ่เคยเมา บ่เคยเมาเฮ็ด
บ่เคยเมาเห็ดเมาแต่เหล้าบ่
เรายากับบ่กินเดือน ยา
อยากเขาละหัวหน้าดอนก็โป่งดูอยู่นำใดกัน
โย่หิวเขาเลยได้
นี่เขาละ
อะ
ฮะ ผมกินนะเขากะ อืม โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ ล้างเทื่อนึงแล้ว
อันนั้นบ่เอาสัตว์
เออ ล้างอีกเทื่อนี้บ่ ถอกก่อน อืม
เถาะเลยบ่
เออเอาจะถอกแล้วก็ได้
ใส่ถ้วยใหญ่เลย
อืม โอ้แกงเห็ดตาบ รอบที่สองทนเลย รอบนี้หัวหน้าดอนเพิ่นอยากก่อนนะไม่ได้กินแต่ดนนะ หรือว่าเพิ่นได้กินได้ได้ปีนี้
ยัง
เด้พอดีเลยนะ เพิ่นได้กินเห็ดรอบนี้มาคนนี่เขาแลน้ำกันแซ่บๆคนนี้ นี่ละอาหารเราก็คาดสิบ่ได้แลนนะคันได้แลนนี่ก็ค่อยแลนเลยดอก
ยังมาทำทางก็เห็นอยู่เลยเห็นเลย
อืม
อยู่หก มันไม่เข้าเอา
ลองดูบ่ฮ้อนปะโถปะนี่
เดี๋ยวเห็นสองดอกคือเรามีหลายไปแล้วกันมั้ง
ก็นี่แหละมันแสบนะ กินกินได้คู่มือกันเฮ็ดนะ
อยากแกงนึ่งเนาะ
อืม อืม อืมคือสิแสบแห้งเนาะ
บ่มันสีเน่าๆนึงมันหอมได้
ยังเน่าเฮ็ดบ่
อืม อืม
นะ
มันสีตุ้งๆนิดนึงเด้ ครับ อืม อะไรอย่าสมัครนะโอ้ย
ครับท้ายได้มื้อนี้บ่ทำไหม
เอาคักๆได้
กินนอนกินคักอะไรเนาะ
แซ่บได้เนี่ย เห็ดปวกบ่เผ็ดเก็บมาเนี่ย
แข็งมันหมดเลยมีคักก็เลย
<laughs> มุนเนาะ ใส่กระเป๋ามาเว้ย ซ้ำเบิดโอ้ใส่มะเผ็ดดิบผัดแซ่บไปแบบนึงเนาะเผ็ดแห้งมาเนาะ อืม
พอกะ
รสชาติคนละเรื่องพอละ
พอ
อ้าวกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เห็นแต่อยู่บนนอนนั่นคนนั่นน่ะ โคนหัวหน้าก็ได้ บ่ได้ไปกาดมาเยิงได้ ไฟหมด
มานอนมานอน
ไฟหมด โคมหมดแล้วนี่โคมก็ได้บ่หุงเลยนี่
บ่ทำพญาร้ายบ่ทำ
โคมนะ แล้วแลคนนี้
โคมหมดมันตะบ้านพุ
บ่ได้ไปก้านไปเยิงดอกเอาโคมมาผิดหัวหัวนี่บ่ได้สากเลยลืม
ตั้งใจบ่อยากไปหาการอยู่แล้ว
โอ้
เห็นติเอาข้อมาปิดหัวเด้
เอาหัวมันบดไปได้ไปก้านเนาะ
อืม
เอาหัวมันหมดมาแค่แน่บ่ได้ไปก้านนอนถ่ายอยู่แคมป์โลด
พ่ออันได้มีข้ออ้างเวลาหมู่ชวน
โคมหมดเนาะ
เออโคเมิดโอ้เอามาปิดหัวน่ะ คือไปอีก
อะมารอบหน้าถือว่าสองหัวทุกคนในรอบหน้านะ มีได้หานอนพักผ่อนกันบัดนี้ มื้ออื่นมีแฮง ไปต่ออีกมื้ออื่น หาละเศร้ามื้ออื่นนะ ได้บ่ได้ก็จะได้กลับบ้านแล้วมื้ออื่นคนเลย
ที่เวียนเบิ่งมองน้องพี่ลอกมื้อเช้ากับมองนี้
อืม
อันบ่เห็นแล้ว
ฮะ มีแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะปิดเพียงเท่านี้ก่อนขอบอกกระจายเบิดสุขสุขคน
จบข่าว
ย่านไปคือแล้ว
หับส้มคลิปต้นจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมคนนี้จากคลิปนี้บายสบายดี